มีครู แต่ไม่เคารพครู คุณอาจไม่รู้ว่าท่านยังมองคุณอยู่ ในความเงียบสงัดของห้องพระ หรือมุมลึกสุดของโรงละคร เคยสังเกตไหมว่า ภายใต้หน้ากากสีทอง ใบหน้าเหี่ยวย่น และรอยยิ้มที่ดูเมตตานั้น มีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมองเราอยู่เสมอ พ่อแก่ หรือพระฤาษี คำเรียกขานที่คนในวงการนาฏศิลป์ ดนตรีไทย และผู้มีความเชื่อ ต่างยกมือไหว้เหนือหัวด้วยความศรัทธา แต่คุณรู้หรือไม่ว่า เบื้องหลังความศรัทธานี้ แฝงไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ และแรงครูที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจหาคำตอบได้ ตามตำนาน พ่อแก่คือบรมครูแห่งสรรพวิชา เป็นตัวแทนของพระฤาษีทั้ง 108 องค์ ผู้เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์และทวยเทพ เชื่อกันว่าท่านไม่ได้เป็นเพียงรูปปั้นหรือหัวโขน แต่ท่านมีดวงจิตที่คอยปกปักรักษาลูกหลาน มีเรื่องเล่าขานต่อกันมามากมายในหมู่คณะลิเก หรือวงปี่พาทย์ ในค่ำคืนที่ดึกสงัด หลังจากแสงไฟหน้าเวทีดับลง มักจะมีคนได้ยินเสียงเดินลากเท้าหนักๆ เสียงกระแอมไอของผู้ชายแก่ๆ ดังมาจากห้องเก็บเครื่องดนตรี หรือหน้าโต๊ะหมู่บูชา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บางคนเล่าว่า ในยามที่ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุด หรือกำลังจะประสบอุบัติเหตุร้ายแรง จู่ๆ ก็เห็นภาพเงาของชายชรา นุ่งห่มหนังเสือ มายืนขวาง หรือผลักให้พ้นจากอันตราย นี่คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่า บารมีพ่อแก่ แต่ในทางกลับกัน ความศักดิ์สิทธิ์ย่อมมาพร้อมกับกฎเกณฑ์ คำว่า ผิดครู คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ใครที่ลบหลู่ ไม่รักษาสัจจะ หรือนำวิชาไปใช้ในทางที่ผิด มักจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เจ็บป่วยหาสาเหตุไม่เจอ หรือชีวิตพลิกผันจนหาทางออกไม่ได้ เพราะท่านรักมาก ท่านจึงต้องเตือน และบางครั้งการเตือนของท่านก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง การบูชาพ่อแก่จึงไม่ใช่แค่การกราบไหว้ขอพร แต่คือการระลึกถึงครูบาอาจารย์ และการประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือทำอาชีพอะไร หากคุณมีท่านอยู่ในใจ ขอให้รู้ไว้ว่า ท่านกำลังมองดูคุณอยู่ ลองหันไปมองที่หิ้งพระของคุณดูสิครับ บางทีท่านอาจจะกำลังส่งยิ้มให้คุณ หรือกำลังรอดูการกระทำของคุณอยู่ก็เป็นได้